อยากจะออกมาเตือนเรื่องนี้มันนานมากๆแล้วนะครับซึ่งเป็นของปลอมแบรนด์ที่เราเคยรีวิวไปแล้วด้วยมันมีสเตียรอยด์มันมีครีมมันเพิ่มมาเข้าในร่างกายสะสมเรื่อยๆจนถ้าบางคนอ่ะเขาเรียกว่าเป็นผิวดักแด้ผิวลอกและไหม้ทั้งตัวมาแล้วนะครับทุกคนหุยทุกคนอุ้ยเลือดแดงแล้วอ่ะมันแดง
เฮ้ยมึงจะมันจะกลับมาขาวไหมอะแตง
ดู อุ้ย อยู่ได้อยู่ได้เขียนมา
ถ้าไม่หายอ่ะกูช่วยด่าด้วย
จังโมโหมากแบบเฮ้ยมันมีปลอมขนาดนี้ใช่เลยวะมันแบบมันหน้าด้านเกินอะพูดตรงๆนะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel โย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 เมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนแต่คุณไม่ต้องอ้อนเพราะผมก็รักโยถ้าคนมันผิวไม่หมดไม่ต้องหมดจดไม่ต้องคดคดโกงปะ
โย่
ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะบอกว่าแตงอ่ะอยากจะออกมาเตือนเรื่องนี้มันนานมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นอุทาหรณ์อุทาหาวอุทาสาวอุทาโยโยโย
โย่
โยไม่ต้องกลัวของปลอมหรอกนะแต่ถ้าของ
What's up แม่
คนเรื่องของเรื่องก็คือว่าทุกคนครับจะบอกว่าตอนเนี้ยต้องพูดตรงๆกับสาบานนะไม่ได้สปอนเซอร์ทั้งสิ้นแต่ตั้งอะไปเจอใน Lazada กับ Shopee เยอะมากๆที่มีคนขายของปลอมนะครับผมหนึ่งของตัดราคาสองของปลอมนะครับผมสามพวกสินค้าที่มาจากประเทศจีนอะไรอย่างงี้ที่มันดังก็น่ากลัวมากๆนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเตือนก่อนที่ทุกอย่างนะครับต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนรู้จักว่านหางจระเข้นะครับหลายๆคนเคยใช้ว่านหางจระเข้อยู่แล้วแต่ต้องขอเตือนนิดนึงนะครับทุกคนว่าสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณเห็นใน Lazada หรือ Shopee อะไรก็แต่พวกนี้เนี่ยทุกคนมันมีตัวบางตัวที่แบบเอางี้เอาง่ายดีกว่าว่าว่านหางจระเข้ช่วยคุณสมานแผลช่วยคุณผิวดีขึ้นช่วยดับความร้อนแต่คุณเชื่อไหมครับว่าว่านหางจระเข้ที่รู้จักเนี่ยเคยทำให้คนผิวลอกและไหม้ทั้งตัวมาแล้วนะครับทุกคนลอกไหม้ที่นี้ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าคนที่ไปซื้อเนี่ยเห็นแค่ของถูกอุ้ยยี่สิบห้าบาทเนี่ย
อ๋อ
สามสิบห้าบาทเนี่ย
เออเออกูเคยเห็น
ใช้ปุ๊บ ตอนแรกขาวมากแต่ทุกคนทำไมพอมันสะสมปุ๊บมันมีสเตียรอยด์มันมีครีมมันมีความแบบเขาเรียกว่ามันมีแบบคือไม่ใช่ว่าหางจระเข้จริงๆหรือเพื่อมันเข้าไปร่างกายสะสมเรื่อยๆผิวจะกลายเป็นตุ่มตะป่ำเป็นแดงๆเต็มตัวหมดเลยทุกคนจนถ้าบางคนอ่ะเขาเรียกว่าเป็นผิวดักแด้ผิวไหม้แดดทั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องพิจารณาในการซื้อของพวกนี้นิดนึงนะครับในการจะซื้อวันนี้เราออกมาเตือนแต่ก็มีการเข้าไปใน Lazada Shopee เพื่อจะหาของมาทดลองเลื่อนๆดูอยู่สิ่งที่ฉันเจอใน Lazada คือของปลอมครับซึ่งเป็นของปลอมแบรนด์ที่เราเคยรีวิวไปแล้วด้วย
เฮ้ย ใช่
คือมันน่ากลัวมากมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมพูดเลยดีกว่าคือทุกคนจำได้ว่าตั้งเคยรีวิวแบรนด์แบบนี้ไปซึ่งมันหมดแล้วนะครับอยู่ไหนตอนนี้เก็บขวดไว้อยู่หาขวดมาดิ
คนคอมเมนต์กันเต็ม
อ๋อเคงงหาไม่เจอทุกคนจะบอกว่าเจอแค่ตัวนี้นะครับคือต้องเคยรีวิว Plantnery ไปแล้วเนี่ยทุกคนเห็นคือน้องอ่ะดีมากๆแล้วก็ดังมากๆนะครับแต่แต่งานเลื่อนไปเจอเว้ยจังโมโหมากแบบเฮ้ยมันมีปลอมขนาดนี้ใช่เลยวะมันแบบมันหน้าด้านเกินอะพูดตรงๆนะมันหน้าด้านเกินต้องพูดเลยว่าแตงอ่ะก็เลยลองสั่งซื้อมาไว้ทุกคนแต่แต่ไม่มีการติดต่อไปทางแบรนด์แล้วนะครับแต่ทางแบรนด์ก็คือ ไม่ตอบกูเลย
จริงเหรอ
แต่คิดว่าเขาจะมีคนทักไปหาเขาเยอะนะเขาก็เลยอาจจะไม่เห็นข้อความของแตงนะครับซึ่งแตงอะอยากรู้ว่ามันมีสิ่งนี้ขายอยู่จริงๆหรอหรือว่ามันก๊อปปี้ทั้งหมดหรือเอามันเอารูปแบรนด์มาแปะเลยนะทุกคนก็คืออาจจะให้ดูก่อนมันคือสิ่งสิ่งนี้ก็คือเป็น Plantnery นะครับตัวนี้เป็นอโลเวล่าเจลนะครับเขาเขียนว่า Plantnery อโลเวล่า smoothing gel นะครับทุกคนซึ่งต้องสาบานได้ว่าแต่ไม่เคยเห็นจริงๆนะต้องเคยเห็นอะเนี่ยแบรนด์เนี้ยเคยเห็นเป็นเซรั่มเคยเห็นเคยเห็นเป็นขวดตัวนี้เคยเห็นแบบนี้เคยเห็นแบบนี้เคยเห็นคือต้องเคยเห็นเว้ยแต่ต้องสาบานว่าต้องไม่เคยเห็นเลยทุกคนต้องติดต่อไปทางไปทางแบรนด์นะครับตอนแรกไม่มีการตอบรับแรงสิ้นต้องเลยสั่งมาก่อนเพราะฉะนั้นจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยพอเปิดฝาออกปุ๊บบีบไม่ออก
เฮ้ย
เพราะมีฟอยล์อยู่ตรงนี้ เพราะมีฟอยล์อยู่ตรงนี้ แต่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่าวะใส่รักเดียวกันป่ะทุกคนดูดิเนี่ยเหมือนกันป่ะ
เออเหมือนเลย
เหมือนกันเลยนะทุกคนแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้
อืม
มีการติดต่อกลับมา
ว่า
เขาขายอยู่จริงๆ
เอ้า
แต่กูไม่เคยเห็นจริงๆกูสามารถกูไม่เคยเห็นกูไม่เคยเห็นว่าเขาขายเลยหรือกูไม่เห็นว่าเขาทำการตลาดอะไรของตรงนี้เลยก็เลยแบบว่าอ่ะอ่ะเขาสั่งมาแล้วเรียกว่าจะมาลองทุกคนแต่รู้สึกว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเวลาเขาทำคลิปแล้วเขาแต่ทำไว้ก่อนทดสอบโหดกว่าอะไรดีกว่ามันจะปังมันจะปุ้งมันจะซุ่งเว้ยทุกคนซุ่งคืออะไรวะ
เฮ้ย
ซุ่งคืออะไร
ไม่อยากดูละ
ซุ่งคืออะไร
ซุ่งก็คือปุ้งคล้ายๆชุ่งหรือว่าสูงนี่แหละ
ตั้งก็เลยใส่ใจว่าจะทำคลิปรีวิวทางแอดมินเนี่ยเขาตอบมาพร้อมให้รายละเอียดมาบางส่วนนะครับตั้งแบบกูไม่ดูกูไม่อ่านกูไม่อ่านไม่อ่านเดี๋ยวเวลาอ่านอ่ะมันเป็นจิตมโนทุกคนเชื่อนะจะใช้อะไรสักแบรนด์หนึ่งอ่ะเราแค่ศึกษาว่ามันถูกต้องมันมีอย.มีที่จดแจ้งมีทุกอย่างที่เขาเคลมมาแต่เพิ่งไปอ่านคำเคลมว่าใช้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอใช้เสร็จปุ๊บเราค่อยมาดูว่าเฮ้ยอันนี้ตรงอันนี้ไม่ตรงไม่งั้นมันจะมีความมโนจิตเว้ยอย่างเช่นบางตัวแบบตัวเนี้ยช่วยรอยแดงดีมากแล้วจะแบบ รอยแดงปุ๊บเฮ้ยมึงรอยแดงหายแล้วอย่างเงี้ยจริงๆคือยังไม่หายแต่เรามโนจิตเว้ยที่เห็นชัดๆอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถเลี่ยงสายตาได้อีกต่อไปแล้วก็คือเขาเป็นคนที่โดนไหม้แดดแบบไหม้แบบครึ่งหนึ่งเนี่ยทุกคนคือไหม้ไปเลยเว้ยทุกคนเชื่อไหมว่าแปดชั่วโมงจางเลยและหกวันหายเลย
เฮ้ยเวอร์นะอันเนี้ยเวอร์นะ
อันเนี้ยเวอร์ อันเนี้ย overclaim overclaim
กูว่ากูว่าเวอร์เกิน
กูคิดว่าเวอร์นะแต่ว่าเขาก็กล้าเคลมมาประมาณนึงเลยเหมือนกัน
แล้วเราต้องกล้าอะไรช่องเนี้ย
บอกเลยนะ ว่าแตงนี่แหละทุกคนจะทดสอบให้ดูเลยว่าไอ้รูปเนี่ยมันเป็นรูปจริงหรือมันจะปลอมมันจะ fake แตงจะยอมเสียสละตัวเองขอขอเพลงวิวหน่อยนะจะยอมเสียสละตัวเองเอาแบบวิวแบบโหดๆนะรู้สึกว่านี่เป็นความยิ่งใหญ่จะยอมสละนะครับผมเอาตัวเองไปตากแดดซึ่งตอนนี้ไม่ควรทำมากๆแต่จะทำเพื่อให้ผิวตัวเองไม่เกรียมเป็นหมูกระทะทอดและจะใช้ตัวนี้ในการฟื้นคืนผิวครับทุกคน
เป็น
มึงเจ็บคอมึงว่ากูไปเลย เรานะครับผมจะเริ่มทันทีแบบไม่รีรอครับทุกคน
A few moments later.
มึงร้อนปะ
ไม่นะกูว่าได้อีกว่ะ
กูว่าร้อนนะ
ไม่ร้อนนะ
ร้อน
ร้อนได้ไง
แขนกูเนี่ย
นี่แหละครับเราจะใช้แขนของผู้ช่วยของเรานะครับในการยืนตากแดดนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ
ในว่าห้านาที
ถ่ายภาพแดดตอนนี้ โอ้ my god เห็นไหมทุกคน นี่นะครับผมแล้วก็จะให้ทุกคนดูเลยว่าผิวขาวๆเงี้ยทุกคนดูนะมันจะเป็นยังไงอ่ะหุยทุกคนมันเริ่มแดงแล้วอ่ะมันแดง
เฮ้ยมึงจริงเออ
มองเห็นปะ ทุกคนนี่คือผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนะครับเอาขนมมาเทียบดิ ทุกคนเห็นปะหุยมันแดง
แต่เริ่มแสบแล้วนะกูเริ่มแสบแล้ว
แต่ร้อน ร้อนจริง
One hour later.
โอ้ my god ครับทุกคนตอนนี้คือหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับผมจะให้ผู้ช่วยเข้ามาในบ้านแล้วนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเกิดให้ก่อให้เกิดเกิดให้ก่อให้เกิด
โอเค
ก่อให้เกิดอาการอันตรายอาจจะไม่แบบผิวมันระคายเคืองเกินไปนะครับทุกคนก็เลยเอาน้องเข้ามาก่อนเอาน้องเข้ามาก่อนเจ้าอุ้ยทุกคนก็เลยเอาน้องเข้ามาก่อนเจ้าอุ้ย ทุกคนเห็นปะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมันจะมันจะกลับมาขาวไหมอะแตง
ดู อุ้ย อยู่ได้อยู่ได้เขียนนะต่อไปเราใช้ Plantnery Plantnery อยู่ไหน
อยู่ไหน
ทุกคนเดี๋ยวให้ดูเนื้อสัมผัสก่อนนะครับทุกคน
มึงอย่าเพิ่งดู
แป๊บนึงมึง
ทากูก่อนมึงแป๊บนึง
อ่า ทาก่อนนะ
อย่า
แสบปะไม่แสบเลยนะ แสบไหม
ไม่แสบมึง
เย็นเย็นบ้างหรือยังไง
มันเย็นเย็นน่ะแต่มัน
ทุกคนทาด้วยนะครับ
เฮ้ยเย็นเย็น
ไปซะไปซะไปพักก่อน
เฮ้ยแต่แต่มันเย็นนะ
กูบอกแล้วว่าเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ตัวของจริง
เฮ้ย
ถ้ามันไม่กลับคืนมาคือจบเลยนะ
กี่ชั่วโมงนะ
ในเนี้ยเขาเคลมว่าประมาณแปดใช่ไหมทุกคนจะเราจะวัดแบบจากที่ว่ามันดีขึ้นจริงๆแล้วค่อยวัดโอเคปะทุกคนแต่เนี้ยรู้ป่ะราคาเท่าไหร่ที่คิดว่ามันปลอมเพราะมันราคาเก้าสิบเก้าบาท
โอเค เฮ้ยเวอร์
มึงเก้าสิบเก้าบาทดูดิดูหัวกูดิ
เวอร์เวอร์ละเวอร์ละเออใช่
สองร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูกันไปให้ดูเนื้อก่อน
กูลืม สองร้อยแปดสิบโคตรเยอะ
เป็นว่านหางจระเข้ที่เป็นแบบออกเจลจริงๆนะครับทุกคนแล้วทุกคนดูนะ โอ้ยเป็นน้ำน้ำเลยโอ้ยมัน
อืม
มันสบายผิวนะอย่างเงี้ย
สบายผิวมาก
ทุกคนรู้ไหมว่าเจลบางตัวมันจะมีความแบบหนึบๆอ่ะทุกคนแต่นี่คือมันเป็นแบบน้ำๆที่ยังไม่ไม่ใช่น้ำจ๋านะมีความแบบเป็นเจลเจลน้ำน้ำทุกคนดูดิขอดมหน่อย
เนี่ย
กลิ่นดีนะกลิ่นไม่ให้แบบว่าหางจระเข้แบบอ่อนเกินไปหรือว่าเข้มเกินไป
เยี่ยม ถ้าไม่หายอ่ะกูช่วยด่าด้วย
อืมไม่กลัวอยู่แล้ว Plantnery ยังไงอ๋อ นี่ผิวที่ไม่ทานี่ผิวที่ทานะครับไปปะความชุ่มฉ่ำ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผิวผู้ช่วยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงแหละแต่ว่าก็ไหนเท่านั้นก่อนนะครับผมเจอกันฮะในทั้งวัน
A few moments later.
ทุกคนจะบอกว่าตะกี้เนี่ยนั่งเล่นกันอยู่ใช่ป่ะเล่นโทรศัพท์กันอยู่แล้วก็อ่านบอกว่ามึงแขนมึงฝั่งไหนวะคือจำกันไม่ได้ว่าแขนฝั่งไหนเว้ยทุกคนเพราะว่าทุกคนดูดิมันกลับมาแบบ
นี่เหมือนเดิม
มันแค่จะกลับมาแบบไม่มีความแตกต่างกันอะแล้วคือทุกคนเห็นป่ะว่าถ้าสังเกตดีๆนะเหมือนฝั่งเนี้ยดูใสขึ้นด้วยนะเว้ยเห็นป่ะทุกคน
เออ โอเคงง
อันนี้งงจริง
หายแล้วเหรอหรือว่าหรือว่าเราตากน้อยไป
สามวันเลยไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว
แค่แขนมันมันเกรียมไปเลยอะมึงอันนี้คือแบบประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงนะชั่วโมงนิดๆอะ
ใช่นี้
ไม่ได้ overclaim ไม่เลยทุกคนนะอันเนี้ยเห็นจริงๆว่าตอนแรกมันแดงมากจากการแบบเนี้ยแล้วคนดูดินี่คือยอมเสี่ยงตายจริงๆนะทุกคนที่จะให้ดูอะ
ว่าแค่นี้
มึงกูไม่กล้าพูดเลยเขาต้องหาว่ากูโกหกอะคนในคลิปต้องหาว่าแบบว่าเออเขาต้องหาว่ากูแบบ
เออ โอเค
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแอบเหลือเชื่อนะอันนี้แอบแบบตกใจจริงๆนะเพราะตอนแรกผิวก็คือไหม้มากแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะใช้เวลามันอะเต็มที่หนึ่งวันหรือแบบว่า
เวอร์ อืม
สักสี่ห้าชั่วโมงถึงจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่กูลอง search ดีว่ามันมีอะไรบ้างเปล่าวะ ฮะ
อะไร
ทาหน้าได้ด้วยเหรอ
เนี่ยมึง
ใช้บำรุงผิวหน้าและผิวกายเป็นประจำเช้าเย็น
เดี๋ยว ไอ้ดูกูพอกนอนนะคืนนะกูอยากรู้
no เฮ้ยอยากลองใช้เลยอะ
กูอยากรู้
ซึ่งหน้าแต่ก็แบบโอเคขึ้นมาทุกคนเพราะต้องไปเลเซอร์หน้ามานะครับต้องมีการไปทำหลุมสิวมาที่ทุกคนรู้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้หน้าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ก็มีพวกสิวอะไรอยู่บ้างนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดทาคิดว่าอาจจะแค่ทั่วไปที่เคยทานะถ้าเกิดทาปุ๊บอีกวันนึงสิวจะขึ้นเลยเว้ยหรือว่าทาปุ๊บหน้าจะมีความมันมากๆวันนี้มึงเสียสละแขนแล้ววันนี้กูจะเสียสละหน้ากูจะกูจะทาทั้งหน้าเลยแล้วแล้วนอนใช่ป่าวะเขาใช้ได้จริงทุกวันก่อนมือมีคนโกหกอ๋อนี่ไงสามารถใช้ทั้งผิวหน้าและผิวกายรวมไปถึงเส้นผมหนังศีรษะเฮ้ยหนังศีรษะด้วย
เฮ้ย แล้ววันนี้หน้า ก็บ้าแล้วเวอร์
มึงเอาเลยไหมล่ะผมกูแห้งอะ
ลองเลยลองเลยกูอยากรู้
ผมทั้งนั้นทุกคนดูนะทุกคนดูนะทุกคนดูนะ
ไม่แห้ง อ๋อ
ผมทั้งวันแห้งมากทุกคนเห็นไหมเห็น
ช่วยบำรุง
เห็นป่ะเห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยมันแห้งมากเลยเว้ยเดี๋ยววันนี้ยังจัดเต็มเลยอย.
มันมันใช้ได้ทุกอย่าง
ไม่พูดคำว่ามหัศจรรย์แต่ ผมเนี่ยแปลกใหม่มากแล้วก็หน้าเนี่ยต้องลองว่ามันจะสิวขึ้นไหมขอแค่สิวไม่ขึ้นพอนะทุกคนนะเดี๋ยวก่อนนอนกูลองเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะมีแอลกอฮอล์มีซิลิโคนมีพาราเบนหรือว่ามีสารอะไรหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยเราจะได้ดูว่าคนไหนแพ้อันไหนไม่ควรใช้อันไหนนะครับผมเนาะไปทุกคน bye โอ้ยครับทุกคนตอนนี้ก็วาร์ปมาตอนคืนแล้วนะครับ อุ้ยมันไหลเลยเว้ยบีบนิดเดียวนะกึ๊บเห็นไหมคือน้องเป็นเหมือนเจลแบบที่มันเป็นแบบเนื้อน้ำๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่ารอดนะทุกคนนะซื้อไปเถอะ <laughs> คุ้มไปเลย จริงๆผิวตรงมือแต่ก็ไหม้นะทุกคนเห็นปะมันดีขึ้นแล้วแหละทุกคนแต่ว่าต้องขอทาหน่อยนะครับ อันนี้จะใช้กับผมนะครับทุกคน ตอนนี้คือหน้าฉ่ำมากนะครับทุกคนแต่คือตอนนี้จะมีความอยู่ที่ผิวนะครับทุกคนแต่มันไม่ใช่เกาะเป็นแบบหนาๆปกติต้องพุ่งตรงนะหลายๆแบรนด์ของบ้านของจระเข้ที่เคยลองใช้เนี่ยจะมีความแบบหนาที่ผิวทุกคนเนี่ยอย่างผิวตัวเนี้ยเห็นปะเริ่มแบบ ซึมแล้วทุกคนแล้วจะมีความเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูกันตอนเช้าอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมขอตัวไปนอนก่อนฝันดีครับทุกคนบ๊ายบาย ง่วงมากซึ่งก่อนอื่นสิ่งใดนั้นแล้วเนี่ยนะครับทุกคนหลายๆคนคงอยากจะดูว่าเอ้ยผู้ช่วยตังเป็นยังไงบ้างมือยังโอเคไหมยังพองยังแสบยังแดงยังร้อนยังคันยังอะไรหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาให้ดูกันนะครับทุกคนเริ่มเลยฮะมานี่ทุกคนนี่คือแขนทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนจะดูว่าฝั่งที่ทาเมื่อวานเนี่ยคือฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคนมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ยในเมื่อวานนี้ทุกคนสังเกตป่ะว่ามีความเหมือนแบบใสขึ้นด้วยอะ
อืมแต่มันนุ่ม
มันแค่หนึ่งวันอันนี้เวอร์แต่เราไม่อยากพูดนะแต่ว่าให้ดูแค่ว่าอ่ะมันไม่ไหม้มันไม่แสบไม่แดงเหมือนเดิมแล้วคือทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมและที่สำคัญนะครับผมเมื่อวานที่ทุกคนเห็นกันว่าแตงอะใช้กับบริเวณผมไปด้วยนะครับบริเวณคนผมก็ใช้กับผมไปด้วยปกติถ้าตอนเช้ามันจะรู้อยู่แล้วว่ากูเปิดมาคือคืออะไร ความแบบ
มันจะมีเหมือนแบบเหมือนหิมะตกนิดนึง
หิมะไม่หิมะตกมันเป็นหิมะแผ่นอะ เต็ม
<laughs>
เลยทุกคนตอนเช้านะครับทุกคนเพราะว่าตั้งทำสีผมมามันแห้งเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ
หิวปลากรอบ หิวปลากรอบ
นี่อุ้ย
ไหน
ไม่มีเลยเหรอมีปะ
มึงไม่มี
มีไหม
ไม่มีเลย
เอาทุกคนดู
อ่ะ มึงขยี้ไปเยอะป่ะ
มีปะ ก็ขยี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขยี้แบบตามคนตามคนอะไรเงี้ยเออ
อ๋อกดกดหนังตรงหนังเฮ้ย
ดูมีไหม
งงไม่มี
ถ้าถึงไม่มีแผ่นๆเหรอ
ไม่มีความรัก
ไม่มีผมอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
โอ้ยครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตังรู้สึกว่าว้าวอย่างแรกอย่างที่สองจะบอกว่าหน้าตังไม่ได้มีสิวขึ้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าทุกอย่างดูฉ่ำดีปกติแต่ทำได้ให้ดูมีขี้ตาปะเนี่ย
ไม่มีมันมีผมติดโอเคผมติดโอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充。
หน้าต้องมีความฉ่ำมากดู สิวไม่ได้ขึ้นเพิ่มและที่สิ่งที่เพิ่งรู้ตะกี้เลยก่อนที่จะถ่ายคลิปไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนดูเนี่ย
เออฉ่ำ สิวหลุดเหรอ
สิวหลุดดูอืม อ่ะนี่
โอเค
ดู
อ่ะ
ดู นี่
ดิมันเยอะมากเลยอ่ะ
สุดท้ายก็เกินคาด แล้วรู้ไหมเมื่อวานเนี้ยตังไม่ได้ใช้ครีมทาผิวเลยเอ้ยลองทาตัวนี้ตัวเดียวสิเขาอยากรู้ต้องเปิดแอร์ด้วยหนึ่งพัดลมหนึ่งนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวตังไม่ได้แห้งเลยทุกคนทุกคนดูนะ ดู นี่ไม่มีเลยนะ ดูทั้งหมดทั้งมวลนี่คือผลของแตงแค่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับผมให้ดูนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ต้องพูดไปตะกี้นะมันเกี่ยวกับแตงคนเดียวเท่านั้นนะครับผมส่วนตัวแตงรู้สึกว่ามันแอบเกินคาดแบบโคตรจริงๆในราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนมาเดี๋ยวดูกันว่าส่วนผสมเขามีอะไรบ้างเอาที่ยังรู้อย่างแรกเลยนะครับผมก็คืออันนี้เปิดเน็ตเหมือนเดิมนะทุกคนนะไม่มีใครมานั่งจำได้อยู่แล้วนะครับบอกก่อนหนึ่งตัวนี้เป็นอะโลเวราเข้มข้นจากสายพันธุ์จากรัฐแคลิฟอร์เนีย
อุ้ย
ที่ไหน อุ้ยมันรู้นะปกติบอกกันเลยว่าอ่ะเราไปหาดูนะเรามา search เลยอะโลเวล่าจะใส่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเก่งสุดๆเลยนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเก่งโคตรๆเก่งที่สุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ใส่เท่าไหร่ให้ทาย
เก้าสิบเก้าจุดห้า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เวอร์เวอร์แล้ว
จริงสารสกัดจากว่านหางจระเข้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมาถึงให้ความชุ่มชื้นทันทีเมื่อตอนที่เราทานะครับตัวนี้นะครับผมได้รับการรับรองนะครับจาก
มึงมันเวอร์
EcoCert นะครับทุกคนได้รับการรับรองว่าเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับผมเป็นว่านหางจระเข้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาปลูกเองใช้เองนะครับผมมันก็เลยได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนข้อเสียมันอะมันจะมีความเปิดบริเวณรอบๆฝาเว้ยสำหรับแตงนะต้องมันคือข้อเสียที่แตงรู้สึกว่าต้องเห็นชัดมากสิ่งที่แตงชอบอย่างหนึ่งของมันก็คือมันเป็นเนื้อเจลอย่างเงี้ยทุกคนที่เป็นออกเจลแบบว่ามันเหมือนเจลที่เป็นออกกับกึ่งน้ำๆนิดนึงซึ่งพอทาไปเนี่ยปุ๊บมันจะมีความเหมือนเคลือบผิวชั้นหนึ่งแล้วทุกคนนะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ระหว่างพูดนะได้แบบทุกคนดูความแตกต่างระหว่างข้างที่ทาและไม่ทาว่ามีการแบบเคลือบฟิล์มไว้จริงๆไหมนะครับตัวนี้สามารถทาก่อนแต่งหน้าได้นะครับผมแล้วก็ส่วนผสมสำคัญหลักๆของเขานะครับผมอย่างแรกเลยก็คือสารสกัดจากใบบัวบกนะครับทุกคนที่ช่วยทำให้กระตุ้นคอลลาเจนนะครับแล้วคือสามารถทาได้ทั้งหน้าเพราะรอบดวงตาก็ไม่ต้องเว้นนะมันอ่อนโยนมากใช่ลดรอยคล้ำรอยดำของผิวรอยแดงรอยแผลเป็นต่างๆก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันแต่คือเขาไม่ได้ช่วยแบบหายปริ้งนะคือมันต้องใช้เวลานะครับเพราะนี่มันแบบออร์แกนิกแท้ๆเนาะมีวิตามินอีนะครับผมมีคุณสมบัติในการ
อืม ปล่อยให้มันแตก อ๋อคืออ่อนโยนมาก
antioxidant นะครับผมซึ่งช่วยลดความเสี่ยงนะครับผมในการเกิดโรคผิวหนังในอนาคตด้วยก็คือว่าถ้าเราไม่โดนแดดเยอะหรืออะไรเงี้ยมันมีการแบบป้องกันและลดความเสี่ยงได้ด้วยนะครับ
พวกมะเร็งผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ที่สำคัญที่รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากนะเพราะเขามีไฮยาลูรอนเยอะมากๆทำให้ผิวไม่แห้งไม่เหี่ยวแล้วก็เวลา รูดๆอะไรเงี้ยผิวมันไม่แตกกร้านมันมีความแบบมีความยืดหยุ่นอะ
อืมอืม
สารสกัดจากแตงกวานะครับที่เรารู้สึกเย็นอ่ะเพราะตัวนี้แหละมันจะทำให้ความรู้สึกเย็นสบายนะครับแล้วคนที่แพ้ง่ายควรมีตัวนี้เพราะว่ามันเวลาใช้ปุ๊บมันจะมีความแบบมันจะไม่แบบไม่แห้งกร้านอ่ะเข้าใจปะและที่เราอยากรู้กันก็คือตัวนี้มีแอลกอฮอล์ไหมซิลิโคนไหมพาราเบนไหมแล้วก็สารเปลี่ยนสีไหมที่บอกตัวนี้ไม่มีนะครับทุกคนคือต้องอ่านเอานะทุกคนนะคือนี่คือคำเคลมของเขาที่เขาเขียนลงในเว็บไซต์เลยนะครับไปหาอ่านได้ทั่วไปเลยส่วนตัวรู้สึกว่าข้อดีของมันคือหนึ่งมันให้เยอะมากๆขึ้นในราคาเก้าสิบเก้าบาทมันแบบมันโคตรคุ้มใช่อ่ะทุกคนดูนะนี่คือฝั่งที่ทาที่ฝั่งที่ไม่ทา
อ๋อเหรอ คุ้มอ่ะเนาะใช้ได้
ก็ไม่รู้ว่าดูออกไหมนะจ๊ะลองจับลองจับลองจับ แล้วฝั่งนี้
นุ่ม
แบบมันคนละผิวกันเลยอ่ะคือเหมือนมันแบบมันมีความแบบชุ่มชื้นมีความแบบมีอะไรเคลือบอยู่จริงๆทุกคนแต่มันผิวแล้วทุกคนฟังเสียงมันเป็นผิวนะผมใครอยากได้นะครับก็สามารถซื้อได้ช่องทางต่างๆอย่างแตงซื้อจาก
กล้าน อิ่มน้ำ
Lazada มานะครับผมแต่ว่าเอาง่ายๆเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันว่าคือมีอะไรบ้างขึ้นตรงนี้ปุ๊บนี่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถดูได้เลยว่ามีขายที่ไหนบ้างนะครับผมใครใช้ดีไม่ดีไงสามารถบอกคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ทุกคนขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนก่อนนะครับผม Plantnery มีตัวไหนอีกที่น่าสนใจอยากให้ต้องลองรีวิวก็สามารถทักมาได้นะครับถือว่าเราทดสอบเขามาสองครั้งแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะแต่ก็ยังไม่จ้างนะคุณเล่นคุณเล่นไม่ต้องจ้างไม่ต้องจ้างโอเคครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาลองอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ